เรามาติดตามประเด็นข่าวสารนะคะสำหรับในช่วงที่สามนี้ค่ะทางครม.นะคะก็ได้มีการเห็นชอบสำหรับแนวทางการลดขั้นตอนค่ะรวมไปถึงปรับปรุงแผนที่ One Map ให้ถูกต้องทันสมัยไม่ทับซ้อนนั่นเองนะคะสำหรับแนวทางในการปฏิบัติเพื่อลดขั้นตอนนะคะรวมไปถึงเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการมาตราส่วน หนึ่งต่อ สี่พัน หรือว่า One Map นะคะทางคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเห็นชอบตามที่สำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือว่าทางสคทชนั่นเองได้มีการเสนอเอาไว้ในการเห็นชอบสำหรับแนวทางปฏิบัติเพื่อเป็นการลดขั้นตอนรวมไปถึงเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการมาตราส่วน หนึ่งต่อ สี่พัน นั่นเองเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไปค่ะ นอกจากนี้ค่ะสำหรับในส่วนของข้อขออ่ามีการขอยกเว้นนะคะการปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในเรื่องของการเสนอร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดแนวเขตที่ดินให้เป็นพื้นที่ดำเนินการตามกฎหมายมีการกำหนดให้หน่วยงานที่เจ้าของเรื่องนะคะต้องประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ได้มีข้อยุติเสียก่อนนะคะว่าแนวเขตในการดำเนินการตามร่างกฎหมายดังกล่าวเป็นแนวเขตที่สามารถเข้าไปดำเนินการได้และก็ไม่มีความทับซ้อนกับแนวเขตที่ได้มีการกำหนดเอาไว้ให้เป็นพื้นที่ในการดำเนินการตามกฎหมายอื่นรวมไปถึงนะคะมีการขอยกเว้นสำหรับการปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองในเรื่องของแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับกรณีการตา ขออภัยค่ะกรณีการตราร่างกฎหมายนะคะหรือว่าร่างอนุบัญญัติที่ต้องมีการจัดแผนที่ท้ายนั่นเองก็จะมีการกำหนดให้หน่วยงานของรัฐค่ะเป็นผู้เสนอร่างกฎหมายหรือว่าร่างอนุบัญญัติตรวจสอบความถูกต้องของท้องที่การปกครองรวมไปถึงแนวเขตการปกครองที่จำเป็นต้องระบุในเนื้อหาของการร่างกฎหมายรวมไปถึงร่างอนุบัญญัติแล้วก็แผนแผนที่ท้ายเป็นข้อเท็จจริงรวมไปถึงรายละเอียดในเชิงพื้นที่ให้เป็นปัจจุบันด้วยนั่นเองค่ะนอกจากนี้ก็มีการขอให้มอบหมายทางกรมธนารักษ์นะคะกรมที่ดินกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมทรัพยากรทางทะเลและก็ชายฝั่งกรมพัฒนาที่ดินสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะกรมการปกครองกรมแผนที่ทหารสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐนะคะหรือว่าปปท.สำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือว่าสคทช.รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยให้ปฏิบัติเป็นไปตามแนวทางปฏิบัติเพื่อเป็นการลดขั้นตอนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานปรับปรุงแผนที่ One Map ดังกล่าวด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับสาระสำคัญของเรื่องนะคะ ทางสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ สคทชนะคะ ก็มีการรายงานข่าวว่าได้มีการดำเนินการปรับปรุงแผนที่นะคะ One Map ซึ่งมีวัตถุประสงค์ค่ะ เพื่อให้ประเทศไทยได้มีแนวเขตที่ดินของรัฐที่ถูกต้องนะคะ ทันสมัยไม่ทับซ้อนนะคะ อยู่บนพื้นฐานของมาตรของมาตราส่วนหนึ่งต่อ สี่พัน ให้ทุกส่วนนะคะ ราชการใช้แล้วก็ยึดถือเป็นแนวทางเดียวกันค่ะ เพื่อให้การบริหารจัดการทรัพยากรที่ดินของประเทศมีเอกภาพแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ ภายใต้กรอบแนวคิด หนึ่ง พื้นที่ หนึ่ง หน่วยงานรับผิดชอบ One Map ขออภัยค่ะ One Land One Law นั่นเองนะคะ ก็จะมีการแบ่งพื้นที่ดำเนินการออกเป็น เจ็ด กลุ่ม กลุ่มละ สิบเอ็ด จังหวัดด้วยกันนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาทางครม.ก็ได้ให้ความเห็นชอบไปแล้ว สี่ กลุ่มด้วยกัน ก็มีการให้หน่วยงานที่มีที่ดินของรัฐนะคะ ปรับปรุงแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ให้มีความสอดคล้องกับผลการดำเนินการของ One Map ให้แล้วเสร็จภายใน สามร้อยหกสิบ วัน ซึ่งก็อาจจะมีการขอขยายระยะเวลาในการดำเนินการต่อคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติได้ตามเหตุผลความจำเป็นแต่ว่าต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันค่ะ ทั้งนี้นะคะ ในทางการปฏิบัติหน่วยงานยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่กลุ่มที่หนึ่ง จำนวน สิบเอ็ด จังหวัดด้วยกันนะคะ ครบกำหนดเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จเนื่องจากว่าแต่ละหน่วยงานก็จะมีในส่วนของข้อจำกัดในด้านของบุคลากร งบประมาณ แล้วก็มีขั้นตอนกระบวนการตามกฎหมาย แล้วก็รวมไปถึงระเบียบที่จะต้องปฏิบัติตามจำนวนมากนะคะ นอกจากนี้ก็ยังพบว่ามีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้สอดคล้องกับผลการดำเนินการของ One Map หน่วยงานต่างๆยังคงต้องปฏิบัติตามมติครม.อีกสองฉบับด้วยกันนั่นเองนะคะ ก็คือในฉบับของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ค่ะทางคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะคะ หรือว่าคทช.ในคราวประชุมครั้งที่สามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้มีการรับทราบนะคะ ในประเด็นปัญหาดังกล่าว แล้วก็พิจารณาแล้วนะคะ เห็นควรว่าจะต้องมีการลดขั้นตอนรวมไปถึงเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ สำหรับในการปรับปรุงนะคะ แผนที่ One Map รวมไปถึงขอยกเว้นมติครม.ทั้งสองฉบับดังกล่าวด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ทางคทช.นะคะ คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติก็มีมติในการเห็นชอบหลักการสคทช.นะคะ สำนักงานคณะกรรมการที่ดินแห่งชาติกำหนดแนวทางในการปฏิบัติเกี่ยวกับการปรับปรุงแผนที่ One Map แล้วก็นำไปเสนอทางครม.ได้มีการพิจารณา แล้วก็รวมไปถึงทางครม.ก็มีการเห็นชอบสำหรับผลในการดำเนินของส่วนของ One Map นะคะ ให้ทำไปให้จัดทำนะคะ แผนที่แนบท้ายตามกฎหมายนั่นเองค่ะ รวมไปถึงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาในการปรับปรุงลดขั้นตอนในการจัดทำแผนที่แนบท้ายกฎหมายอีกด้วยนอกจากนี้ค่ะทางสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะคะ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวน สิบสาม หน่วยงานด้วยกัน ก็ได้มีการจัดทำสำหรับแนวทางปฏิบัติเพื่อเป็นการลดขั้นตอน ปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพสำหรับในการปรับปรุงแผนที่ One Map ดังกล่าวค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันนะคะสำหรับส่วนที่หนึ่งเป็นส่วนของการกำหนดแนวทางการดำเนินการปรับปรุงแผนที่ One Map ก่อนที่จะมีการนำไปเสนอครม.พิจารณาให้ความเห็นชอบนะคะก็จะมีขั้นตอนสำหรับในการดำเนินการในการเตรียมข้อมูลนะคะในการจัดทำแผนปฏิบัติการนะคะในการจัดเตรียมข้อมูลในส่วนของเส้นทางแนวเขตที่ดินของรัฐนะคะรวมไปถึงการตรวจสอบแล้วก็รับรองความถูกต้องของหน่วยงานด้วยการนำข้อมูลเข้าระบบเพื่อบันทึกแล้วก็เป็นฐานข้อมูลเอาไว้การดำเนินการปรับปรุงแผนที่ One Map ตามหลักเกณฑ์ที่มีการกำหนดนะคะนำเสนอต่อคณะอนุกรรมการ One Map แล้วก็คณะที่ทำงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะรวมไปถึงการรับรองผลการดำเนินการรวมไปถึงนำในเรื่องเสนอคทช.นะคะรวมไปถึงครม.เพื่อเป็นการพิจารณาต่อไปค่ะ ถัดมาในส่วนที่สองค่ะในการกำหนดแนวทางการปฏิบัติรวมไปถึงการดำเนินงานปรับปรุงแผนที่ One Map หลังจากที่ครม.ได้มีการเห็นชอบนะคะก็จะมีขั้นตอนถัดไปนะคะในการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องของแต่ละหน่วยงานตามผลการดำเนินการปรับปรุงแผน One Map นะคะรวมไปถึงเร่งดำเนินการชี้แจงสร้างการรับรู้ความเข้าใจแก่ทุกภาคส่วน แนวทางการแก้ไขหากกรณีที่ผู้ได้รับผลกระทบหรือว่าแก้ไขปัญหาอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาพบกับการคลาดเคลื่อนนะคะไม่สมบูรณ์ของข้อมูลก็ให้นำเรื่องนะคะเสนอคณะอนุกรรมการ One Map หรือว่าคณะอนุกรรมการอื่นภายใต้คทช.นะคะเพื่อเป็นการพิจารณาและก็นำเสนอเพื่อเป็นการเห็นชอบต่อไปค่ะสำหรับในส่วนสุดท้ายนะคะส่วนที่สามค่ะก็มีการเสนอในส่วนการในส่วนของการขอยกเว้นการปฏิบัติตามมติครม.จำนวนสองฉบับด้วยกันนั่นก็คือมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองเฉพาะกรณีการดำเนินงานปรับปรุง One Map เพื่อเป็นการลดขั้นตอนแล้วก็ลดความซ้ำซ้อนของการดำเนินงานดังกล่าวนั่นเองนะคะนอกจากนี้ค่ะทางคทช.นะคะคณะกรรมการที่ดินแห่งชาติก็มีการพิจารณาคราวประชุมครั้งที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะที่ประชุมก็มีมติเห็นชอบสำหรับแนวทางในการปฏิบัติเพื่อเป็นการลดขั้นตอนเพิ่มประสิทธิภาพสำหรับการปรับปรุง One Map นะคะรวมไปถึงเห็นชอบขอยกเว้นการปฏิบัติตามมติครม.ของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมไปถึง ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนั่นเองนะคะกรณีที่มีการดำเนินการ One Map ก็มีการมอบหมายให้ทางสคทช.นะคะสำนักงานคณะกรรมการที่ดินแห่งชาตินำเรื่องในการเสนอครม.พิจารณาต่อไปนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นในประเด็นที่ครม.คณะคณะรัฐมนตรีได้มีการเห็นชอบนะคะแนวทางในการลดขั้นตอนแล้วก็ในการปรับปรุงแผนที่ One Map ให้มีความถูกต้องนะคะรวมไปถึงทันสมัยไม่ทับซ้อนด้วยนั่นเองนะคะนี่ก็